ว่ามีเนื้องอกในร่างกายอะค่ะ200กว่าก้อนแล้วก็มีเนื้องอกที่ผุดออกมาตามตัวอีก100กว่าก้อน
โอ้โห อืม
รวมแล้ว300กว่าก้อน
โอ้โห
ทีนี้หมอค่ะก็มาเอาก้อนตรงคอแกไปตรวจเพราะว่าถ้าเอาตรงก้อนตรงนี้มันใกล้จุดสำคัญ
อืมอืมอืม
ก็กลัวว่ามันจะแบบ
เอาชิ้นเนื้อตรงก้อนนั่นนะไป
เอาชิ้นเนื้อไปตรวจนะคะปรากฏว่า
อืม
เป็นมะ
ว้าว
ระยะ4
โอ้โห
ทุกคนคะปรากฏว่าเป็นมะระยะ4คือคนเราอ่ะแข็งแรงอยู่ดีๆไงปะ
อืม
แต่พอมันมีอาการแบบเฮ้ยทำไมมันมีอาการแบบ เฮ้ยแปลกๆเฮ้ยทำไมถึงมีมันเป็นอะไรก็ไม่รู้มันทำไมมันผิดปกติในร่างกายอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันมีอะไรผิดปกติในร่างกายมันจะรู้เนาะ มันจะรู้นะอืม
ทีนี้อยู่ๆแกก็เริ่มเห็นแกน่ะมีก้อนนั้นก้อนนี้งอกออกมาอย่างเงี้ยเฮ้ยมันเป็นก้อนอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะจับดูนี่ใต้รักแร้นี่คือแข็งๆใหญ่ๆแบบเนี้ยป๊ามันเป็นก้อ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 นแกก็เลยแบบว่า
ครับ อ๋อ
ไปแล้วหมอก็เลยแบบ ตรวจอย่างแบบครบเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปรากฏว่าเป็นมะนะคะคือเป็นก้อนเนื้อ300กว่าก้อน
อืม อืม
คือในร่างกายเนี่ยในอวัยวะค่ะ200กว่าแล้วข้างนอกที่มันผุดออกมาอีก100กว่าเป็นทั้งหมด300กว่าก้อน ทีนี้หมอค่ะก็ให้ทำคีโม
อืม
ทุกคนก็สั่งทำตามระบบของหมอแหละพอรู้ว่าเป็นมะเนาะหมอก็ให้ทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ทำการรักษาแผนการรักษาของแพทย์ไป
ทีนี้ ใช่หมอก็ให้เข้าคีโมประมาณ5ครั้ง6ครั้งทีนี้พอทำครั้งแกก็ทำตามที่หมอบอกเลย
ครับ ครับ
ทุกคนพอทำครั้งที่1เอาโอเคผมก็ร่วงอะไรแต่ก็ไม่ได้มีอาการข้างเคียงมากเหมือนคนอื่น
อืม
ทำครั้งที่2ทำครั้งที่3ครั้งที่4พอจะทำครั้งที่5แกไม่ไหว
ร่างกายไม่ไหว
แกบอกว่าแกไม่ไหวร่างกายแกสู้ไม่ไหวเลยคือแบบว่าแกขอพอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหมอก็เลยบอกกับแกว่าถ้าพออ่ะแสดงว่าการรักษามาทั้งหมดอ่ะคือศูนย์
อืม อืม ครับ
ทุกคนคือมันการรักษามาทั้งหมดมันจะเหลือแค่ครั้งที่
ล้มเลย
5กับครั้งที่6อย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเกิดคุณล้มเลิกอ่ะมันคือศูนย์ไงที่ทำมาทั้งหมดอ่ะที่คุณไปทำคีโมทำอะไรมาทั้งหมดมันคือ
คือมันไม่ครบโปรแกรม
มันไม่ครบโปรแกรมมันก็กลายเป็นศูนย์อย่างเงี้ยแกก็เลยแบบว่าอ่ะตัดสินใจสู้อีกอึดใจนึงทีนี้ก่อนที่แกจะสู้อะค่ะ
อ่า ครับ อืม
แกก็บอกว่าด้วยความที่ตอนนั้นน่ะตาแกแดงแบบคือตั้งแต่ทำมาครั้งแรกเลยตาแดงมากแสบตามากแล้วก็หู
อืม อืมอืมอืม เป็นคนข้างเคียงกับการ
แบบ ผลข้างเคียงของการทำคีโมอ่ะพี่อูแกบอกว่าตาแสบร้อนมากทรมานมากจมูก
อืม คีโมครับ อืม
คอหูอะไรเงี้ยแกทรมานหมดเลย
ครับ
แล้วแกบอกว่าแกโชคดีมากแกไม่ได้เป็นคนขายสินค้าแบรนด์เรานะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้เคลม
อืม
เพราะแกไม่ได้ขายแกบอกว่าแกโชคดีมากที่แกน่ะเคยใช้สินค้าแบรนด์นพเก้าแล้วแกได้รู้จักกับสเปรย์
อืมอืม
แล้วแกก็เลยนึกขึ้นได้แกเลยเอาสเปรย์มาฉีดใส่ตาใส่จมูกใส่ปากใส่หูใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแกบอกว่าอาการปวดหายไปเลย
อืม อืม
คือแบบอาการแสบอาการตาแดงอาการหู
อืม
แบบอะไรอย่างเงี้ยอาการเจ็บหูอะไรทุกอย่างหายหมดเลยแกแบบดีใจมากคือแกบอกว่ามันไม่ทรมานน่ะ
อืม
คือแบบแกก็เลยบอกว่าต้องยอมรับทีนี้แกก็บอกว่า ด้วยความที่แกรู้จักกับชาเนาะพอครั้งที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณครั้งที่5ครั้งที่6อะไรเงี้ยแกก็กินชาเพื่อให้แบบ อาการอะพี่โอมันอันนี้เป็นความเชื่อของแกเนาะแกก็รักษาทางการแพทย์แต่แกด้วยแกมีชาแกก็เลยกินชาไปด้วยทำให้อาการแกน่ะแข็งแรงไวมาก
ครับ ทางการแพทย์ อ่า อืม
แล้วแกไม่ คือไม่แพ้
อ่าอ่า
เคมีไม่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คือแบบทำจนจบคอร์ส
อืม อืม
แล้วหลังจากนั้นนะคะแกก็มากินแบบสมุนไพรของนั่นแหละทุกคนดูแลตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้
อ่าอ่า ครับ
แล้วที่สำคัญแกเป็นคนคิดบวกมากทุกคน แกบอกว่าดีใจมากๆที่แบบว่า
อืม
แกมีพลังแล้วแกมีกำลังอ่ะกำลังและพลังอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
คือแบบเอ้ยเราฟังแล้วเราปิติเราชอบมากเลยทำไมถึงชอบรู้ไหมเพราะพี่นาฏคนเนี้ยพูดบวกคิดบวกมากทุกคน
อืม
ครูฟังครูแบบปิติใช่ไหมตอนฟังขนลุกตลอดขนลุกขนลุกขนลุกตลอดเลยเพราะว่า แกเป็นม้าระยะ4อ่ะทุกคนแล้วก้อนเนื้อมะเร็งอ่ะ300กว่าก้อนอ่ะ
อืม
แล้วปรากฏว่าแกเล่าให้ฟังเนาะ แกก็เล่าให้ฟังว่าอยู่ๆอะค่ะ ตอนที่แกกินคือแกก็ไม่ได้กินชาเราอย่างเดียวนะ
ครับ
ประมาณตอน ก่อนหน้านี้แกกินน้ำอะไรสักอย่างน้ำมังคุดหรืออะไรประมาณนี้ค่ะของแพทย์ของด็อกเตอร์อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อือฮึ
แล้วทีนี้ด้วยความที่มันก็ได้แค่ระดับหนึ่งแกก็เลยมากินของเราอะไรประมาณนี้นะทุกคนอันนี้ก็เล่าตามเขานะคะ
ครับ
นั่นแหละ คือ โอ้ยพอฟังแล้วเรารู้สึกแบบว่าใครไม่ป่วยอ่ะคือลาภอันประเสริฐนะทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ป่วยอ่ะจงดูแลตัวเองให้ดีอย่าให้ป่วยนะคะออกกำลังกายได้ก็ออกไม่ต้องหักโหมเพราะว่าบางคนออกหักโหมก็ไม่ใช่ไม่ป่วยเพราะว่ามันไม่ balance อย่างนี้นะคะ
ใช่